เจอทองคำใต้ต้นบลูเบอร์รี่ ขาใหญ่ๆ อันนี้อลังการมากเลย ดอกแฝด สวยสวยสวย สวยงามสวยงามโอ้ เจอแดดแล้วสวยงามมาก เห็ดมันปูอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่สวยมาก สวย มีแต่ดอกสวยๆ คือมันงามงาม ยกให้เลย เก็บเห็ดมันปูใต้ต้นบลูเบอร์รี่ ก็อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่สวยมาก มีแต่ขาใหญ่ๆ งามงาม สวยสวย ทุกคนอยู่ ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เนาะ อันนี้ค่ะ ติดต้นบลูเบอร์รี่ สวยจึ้งเลยโอ้ อันนี้เล็กอยู่ สวยสวยสวย หมดเยอะ หมดเยอะมากเลย เห็ด ปาดพี่น้อง เหลืองอาราม เจอแดดแล้วยิ่งเหลือง โอ้ย มีแต่งามๆมีแต่ขาใหญ่ๆเลย อืม ขาใหญ่ๆขาสวยๆเลยทุกคน โอ้โหเหลืองอาราม งามงามงาม